กลับเข้ามาถึงวัดแล้ว บิณฑบาตกลับมาแล้วน้องแมวรออยู่ ใครแอบตรงนั้น แอบตรงนั้น ใครแอบอยู่นี่ หนุ่มหล่อดำขาว หล่อดำขาวอยู่ตรงนี้ แพนด้าหนวด แพนด้าหนวดแม่สีทอง ออกมารออาบแดดเหรอลูก มารออาบแดดเหรอ ดวงอาทิตย์กำลังออกมาโน่นแล้ว แสงแดดกำลังมาแล้ว แสงแดดกำลังมาแล้ว เดี๋ยวหลวงปู่ไปดู หลวงปู่ไปดูน้องๆในบ้านกันลูกเนอะ วันนี้เดี๋ยวต้องรอหลวงปู่ด้วยลูกนะ อาหารไม่มีลูก หลวงปู่นึ่งข้าว หุงข้าว นึ่งปลากันนะลูกนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงไปดูน้องๆเหมียวในบ้านก่อน เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวใครเอ่ย นี่ใคร บุญสม บุญสมอยู่นี่ ส้มขาวใหญ่ ทรัพย์ทวี หนาวกันไหมลูก โอ้ กำลังวิ่งมา ไข่ทอง ทองอ่อน ทองอ่อน ช่อผกา เพชรดำน้อย เพชรดำน้อย กินอาหารเม็ดรอไปก่อนลูกนะ อาหารข้าวยังไม่สุก ไม่ได้นึ่งเลย <laughs> เดี๋ยวต้องรอนึ่งก่อนลูกนะ เดี๋ยวปู่กำลังมาลูก ปู่กำลังมาถึงนะวันนี้ อุ้ย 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 นี่บิณฑบาตกลับมาแล้ว ซื้อมาแล้วลูก บุญชัย บุญชัยอยู่นี่นะลูกนะ บุญชัย นี่ใครลูก ปุยฝ้าย ปุยฝ้าย <laughs> เออ เสียงหวาน เสียงอ่อน เสียงหวานเลย น้ำเพชร น้ำเพชร เสียงอ่อน เสียงหวานแล้วลูก อยากออกเหรอ ยังออกไม่ได้ลูก รอปู่ทำหมันก่อนลูกนะ ยังไม่ได้ทำหมันเลย น้องอะไรมาแล้ว มีสุข น้องมีสุขก็โตเป็นหนุ่มแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้ว เท้าเล็ก เท้าเล็กอยู่นี่นะลูกนะ เท้าเล็กกินอาหารเม็ดไปก่อนนะลูกนะ กินอาหารเม็ดไปก่อนลูก อาหารเม็ดยังมีอยู่ เดี๋ยวเช็คอาหารเม็ดก่อน อาหารเม็ดยังมีอยู่ เท่าไหร่ หนึ่งกระสอบ <laughs> หนึ่งกระสอบกับเศษตรงนี้อีก 2 3 4 5 โล 5 โล 6 โล 6 กิโล อาหารเหมียวเล็ก อาหารเหมียวเล็กอยู่สามถุง สี่ถุง 4 กิโล อันนี้ทราย นี่ทราย นี่ทราย นี่อาหารเม็ดเด็ก อาหารเม็ดบีโอ สำหรับเหมียวเหมียวทุกเหมียว มีเท่านี้แล้วเนาะ เดี๋ยวกินไปก่อนลูก อยู่ได้หลายวันอยู่นะ อาหารเม็ด แต่อาหารเปียกไม่มีแล้ว ต้องรอหลวงปู่ซื้อมา หลวงปู่ซื้อมาแล้วแหละ เดี๋ยวนึ่งก่อนดูเด้อ นี่กระสอบอะไร กระสอบอะไรเก็บไว้ เหมียวเล่นกัน รอ ต้องรอลูกนะ ไม่รอก็ไม่ได้ ต้องรอลูกเด้อ หลวงปู่จัดการให้นะลูกนะ เด็กเล็กๆอยู่นี่ เด็กเล็กเล่นกัน น้องอะไร หนึ่งเดียว หนึ่งเดียว ใครแอบตรงนี้เมื่อกี้ ดำเล็กหางกวัก ดำเล็กหางกวัก ดูเต่าทองน้องมีบุญก่อน เต่าทองน้องมีบุญ เต่าทองน้องมีบุญอยู่นี่ อยู่ไหนอะ นอนอยู่ใต้กระเบื้องนั่นนะ <laughs> ใต้กระเบื้องนั่น ปู่ให้อาหารกันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวถ่ายแบบรวดเร็วหน่อยเนาะ เดี๋ยวรีบไปนึ่งปลานึ่งข้าวให้เขากินกัน เดี๋ยวไม่ทันเวลา เหมียวจะงอนหลวงปู่ แต่อาหารเม็ดเขากินไปบ้างแล้วแหละ แต่กินไม่หมด จัดไปให้เขากินไม่หมด อาหารเม็ดเขากินน้อย กินกันน้อยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินอาหารเปียก เดี๋ยวรอก่อน นี่ใครรอนอนอยู่นี่ จินตลากับทองเล็ก จินตลากับทองเล็ก อันนี้อยู่ในมุ้ง อยู่ในมุ้งนี่สองครอบครัว ครอบครัวนี่คือใครเอ่ย สามสีนวลกับน้องชวนฝัน สามสีนวลกับน้องชวนฝัน กินอาหารเม็ดนั้นก่อนลูกเนอะ และนี้น้องแม่ดำหนวด แม่ดำหนวดแยกไว้ในบ้านนี้หลังนี้เนาะ อันนี้ทำความสะอาดแล้ว เก็บกวาดเดี๋ยวสองบ้าน สองบ้านโล่งหมดแล้ว เหมียวอยู่ไม่ได้ เสียไปหมด จากไปหมด น้องสามสี สามสีหน้าส้ม น้องชื่อสามสีหน้าส้มเนาะ เหลืออยู่หนึ่งเหมียว สามสีหน้าส้ม ลูกของแม่หนวด แม่ดำหนวดนะ เดี๋ยวก่อนลูกนะ รอแป๊บนึง แป๊บนึง สมมุติถ่ายให้ครบก่อน ถ่ายให้ครบก่อนเนาะ ใบไม้ก็ร่วงเยอะแล้ว เก็บกวาดไม่ทัน กวาดไม่ทัน ใบไม้ร่วงเต็ม เต็ม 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 กวาดไม่ทันเลย ปู่ก็ไม่ค่อยสบายแล้ว เป็นหวัด หวัดมึนงง มึนหัว มึนหัว น้ำมูกไหล แสบคอหมดเลย แสบคอหมดแล้ว น้องดำขาว ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ดำขาว คือน้องเทาขาว ขาวเทา ขาวเทากับดำสนิท อยู่บ้านนี้ก่อนลูกเนอะ นี่รอคิวไปทำหมันเนาะ พรุ่งนี้ไปทำสองเหมียวกันเนาะ เพราะมีเจ้าภาพแล้ว เจ้าภาพแล้ว สองเหมียว คุณโยมสุธาทิพย์ ส่งปัจจัยมาให้ทำสองเหมียว คือน้องสามสีนวลกับน้องหนึ่งอนง พรุ่งนี้ไปทำสองเหมียวเนาะ ส่วนเหมียวนั้นเดี๋ยวรอก่อนนะเด้อ รอโอกาสต่อไปนะครับ ก็ขอนำให้ทุกท่านได้รับชมไปเท่านี้ก่อนนะ ใครอยู่ข้างบนนั้น โอ้ ลงมาไม่ได้เหรอ ลงมาไม่ได้ โดนนวรัตน์กวน น้องโชคทวีทรัพย์ อยู่บนนี้ นวรัตน์รอคุมเชิงอยู่ตรงนี้ นวรัตน์อย่ากวนเพื่อนมากนะลูก อยู่อย่ากวนเพื่อนมากนะ กวนเพื่อนมากอยู่คนเดียวไม่ได้นะ ขอมาให้ ไม่มีใครรักแล้ว หลวงปู่ขอยุติไว้ที่นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวไป รีบไปทำอาหารให้กับน้องๆ เหมียวกันเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง กอไก่ กอไก่ กอไก่ก็ยังหาอาหารกินจากธรรมชาติได้เนาะ แต่น้องเหมียวไม่กินอาหารที่จากธรรมชาติ ต้องรอกินอาหาร รอกินอาหาร <laughs> จากหลวงปู่ให้ เอาอะไร แพนด้าเทาขาวใหญ่ รออาหารจาก FC กอไก่ก็รออาหารเหมือนกัน แต่เขาหากินอาหารจากธรรมชาติได้ ถ้าเราไม่ได้ให้อาหาร ข้าวสารข้าวสุก แต่เขาก็หากินจากธรรมชาติได้ แต่น้องเหมียวต้องรอกินจากคนอย่างเดียวเลย ใบไม้ก็ร่วงอีกใหม่แล้ว ใบไม้ก็ร่วงใหม่แล้วครับ เดี๋ยวรอปู่เดี๋ยวแป๊บนึงลูกเนอะ <laughs> นี่ก็รอตรงนี้กัน รอตรงนี้กัน รอตรงนี้กัน นี่ใครอีก นี่ใครอีก หล่อหนุ่มหล่อ จามจุรี อะไรกันลูก โอ้ <laughs> เดินตามมาเหรอ กอไก่ กอไก่ ไก่ก็รอกินอาหารเหมือนกันเหรอลูก เดี๋ยวรอกันลูก เดี๋ยวหุงข้าวให้เหมียวก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าวอะไรอ่ะ กินข้าวสาร เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ ครับ ขอยุติไว้ที่ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ